มินก็วิ่งเข้าไปอยู่กับที่อยู่กับที่รอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อืม
กับชี
แม่ดาแฟมิลี่นะคะ
อืม อืม
มาถามดูอาการย่า ว่า
ย่าต้องพักป้าแดงบอก
จ้า
อาการเป็นยังไงบ้างย่า
มัน ตั้งแต่กลับกลับไปกกอกมาแล้วมันอันเนี้ยไปเที่ยวลาวมา
ย่าไปเที่ยวลาวกลับมานะคะเอฟ ซี กลับมากกอกบรรยากาศก็
พอดีน้องสาวพาไปเที่ยวลาว
บรรยากาศก็
อ๋อ
เปลี่ยนไปเรื่อย
ไม่หายแต่เมื่อวาน
กลางคืนก็หนาว
เออ
นี้หนักมากเมื่อวาน
นะคะ ตอนนี้ก็
เมื่อวานนี้หนัก
นี้หนัก
กำลังอากาศเย็นนะตอนนี้
มากแล้วย่าได้มียากินไหม
เออ
ยาพอดีหมดแล้วเอายามาจาก ซื้อซื้อยามาหมด
เดี๋ยวค่อยเวียนแวบมาทางนี้กันมันย้อนแสง
วันนี้ว่าจะไปหาหมอ
วันนี้จะไปหาหมอที่อนามัยเนาะ
อนามัย
ต้นหอมงามแล้วนะป้าใช่ค่ะ
ว่าจะไปหาหมอที่อนามัยแต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วแหละ
ปลูกแบบ
เออมันดีขึ้นแต่มันต้องเพลีย
ปลูกไป จะนั่นแหละ
มัน
มันเพลียมันเหนื่อย
อาหารสำคัญ
เพลียมันเหนื่อย
กินข้าวไม่ได้
อืม
ใช่
พี่ป้าแดงบอกว่าต้องกินอาหารสำคัญถ้าเราไม่กินมันจะสุด
อืม นั่นแหละลองไปนี่นะ
และอีกอย่างหนึ่ง
อุ่นข้าวต้มนี่กิน
ป้าอ่าย่าลงเรือด้วยเนาะ
มันลงเรือแล้วก็ขึ้นขึ้นรถอีก
ลงเรือแล้วทีนี้ เออลงขึ้นรถลงเรืออากาศ
นี่แหละที่สาเหตุค่อยไม่อยาก
ดีค่ะขึ้นรถสวัสดี
ร้อน
นี่แหละสาเหตุที่ค่อยไม่อยากไปเที่ยวไหนน่ะมันเป็นแบบนี้แล้วถ้าค่อยขึ้นเรือลงขึ้นรถลงเรืออะไรไปเหนือลงใต้เนี่ยมันจะอาการแบบ
ค่ะใช่
ใช่ใช่เพราะว่าร่างกายเรามันไม่ค่อยแข็งแรง
นี้ ค่อยยังบอกว่าค่อยไม่อยากไปนู่นไปนี่นะอยากอยู่กับที่มัน มันเราเรามันไม่สู้กับขึ้นรถลงเรือ
ใช่ไปเดี๋ยวนึ่งผักเราน่าจะสุกแล้วนะ
มันจะอุ่นแกง
เออย่าจะอุ่นแกงบ่
ขายเห็ดที่ยัง อุ่นอันนี้ไปอุ่นที่นู่น
โอ้หมูกระทะเมื่อคืนเท่าไหร่นะสิบห้าสิบหกชุดนะย่า
สำหรับคลิปนี้นะคะก็แล้ว
ยัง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 ไม่สุกเลยไฟยังไม่แรง
ไม่หมดหรอก
ก็จะกินอันนี้แหละแต่เขาก็กินหมูกระทะกันน่ะนะเนาะ
เดี๋ยวเขามาเขาคงต้มกินกันอะเยอะมาก
ป้าก็นั่งไลฟ์สดอยู่
ตอนนี้เหรอ ยังไม่ลงเหรอ
ไม่รู้ตอนนี้ลงหรือยังตอนที่เดินผ่านมาน่ะยังนั่งไลฟ์สดอยู่
สร้างให้เกิดความ ของชอบ เดี๋ยวคุณจะไม่เก็บ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะมาเยี่ยมครัวป้าดานะคะ เยี่ยมครัวป้าดามาส่ง
เนาะ
ปะ
ครัวริมทางไปแล้วเหรอย่า
ตั้งชื่อให้บรรดาครัวริมทางนะคะเอฟ
จ้า
ซี ไปเราจะขึ้นข้างบนกัน
เดี๋ยวนึ่งผักสุกแล้วจะลงไป
เราก็จะจำ
ไปเรียบร้อยอุ่นอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วจะยกลงไปตำแจ่วรอเลย นึ่งผักอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะผักขมเนาะ แล้วก็อันนี้คือผัก ผักบุ้ง ผักบุ้งมันจะดำนะถ้าไฟไม่แรง ถ้าไฟไม่แรงมันจะดำผักบุ้ง อันนี้ก็กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ นี่ ผักของเราเขียวน่ารับประทานเลย นึ่งผักเยอะไปมันก็เลย ข้างล่างมันเลยนิ่มไป เราจะแยกออกจากปลานะคะ ปลากับผักเราก็จะแยกกันเนาะ แยกกันคนละครึ่ง ส่วนนี้ก็จะเป็นปลา ปลานึ่งด้วยสมุนไพร นี่ สำหรับกับข้าวมื้อนี้นะคะ โอ้โห โอ้ยน่ารับประทานไหม นี่ โอเค เสร็จแล้ว เมนูเช้านี้นะคะ นึ่งผักนึ่งปลา โอ้ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะ นึ่งปลา นี่นะคะกับข้าวเช้านี้นะคะนึ่งผักนึ่งปลาเนาะ นึ่งผักนึ่งปลาเราก็จะ ยกไปที่ครัวใหญ่นะคะกินด้วยกันนะคะทุกคนปิดไว้ก่อนนะคะ และแล้วเราก็จะเอาหมกไข่ปลานะคะนี่ หมกไข่ปลาเมื่อคืนนี้นะคะ ชึบ ยกหม้อลงนะคะ แล้วก็ตั้งเลยนะคะหมกไข่ปลาของเรานะคะอุ่นนะคะ อุ่นหมกไข่ปลาอยู่ แล้วก็จะอุ่นปลาย่างนะคะอุ่นหมกไข่ปลาก่อน หมกไข่ปลานะคะ นี่แล้วก็ใส่ ใบแมงลักลงไปหอมๆอ้าวมาแล้วเหรอมีบุญ หืม มาแล้วเหรอจ๊ะ มีบุญจ๊ะ เห็นไหมน่ารับประทานไหมคะ หมกไข่ปลาเนาะ หมกไข่ปลา ปิดฝาไว้เออเดี๋ยวแมงลักสุกก่อน มีบุญกลับมาแล้ว ตั้งแต่ตีสี่ แปรก็มา ต้นโมกออกดอกหอมสวยงาม เดี๋ยวไปดูหลังบ้านมากอกน้ำสาวมนนะออกดอกไปเรื่อยๆนะคะนี่ ดกดกนะคะดูช่อดอก ช่อดอกมะกอกน้ำสาวมนนะคะ ยอดจำปีนะโอ้โห เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะยอดจำปี กลิ่นหอมมากเลยนะ มะละกอนะคะ ต้นมะละกอแม่ดาก็จะปลูกเป็นคู่ๆเนาะ ถ้าสามมนมานะ สามมนก็จะตะลึงว่าโอ้ หลังบ้านเต็มไปด้วยพริกมะเขือนะคะ แล้วก็ผักมะระยอดงามๆมะเขือสามมนก็โดกโดกนะกำลังพอดีกินเลยนะนี่สามมน นี่กำลังพอดีกินเลยนะ ลูกดกมากเลย ต้องลองแตงแรงอยู่ นี่ดกดก ส่วนพริกนะดกมากเลย นี่ พริกเขียว แล้วก็ต้นมะละกอ อีกหน่อยก็มะนาวก็จะออกลูก มะละกอสามมนกำลังติดดอก หอมแล้วนะคะ เราก็จะอุ่นนะคะ เราก็จะยกอันนี้ออก แปะออกไป ออกไปก่อนแปะนะ แปะออกไปก่อน แปะอย่าเพิ่งกวนนะ นะจ๊ะ แปะอย่าเพิ่งกวนนะ อันนี้เราก็จะยก ไปออกไปก่อน ออกไปก่อน เบิ้ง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 ไปนั่งรอเร็ว ไปนั่งรอ เราก็จะยกลงนะคะ อันนี้คือไข่ปลาเนาะ ต่อไปก็จะเมนูอุ่น อุ่นปลาปิ้งปลาย่างกันละค่ะ อืม ไฟของเรายังมีแรงเยอะ ปลาที่เราปิ้งเมื่อคืนนี้เอามาอุ่นก่อนนะ เอามาอุ่นกินร้อนๆมันจะได้อร่อย อืม อุ่นกินร้อนๆมันจะได้อร่อยอร่อย อันนี้เดี๋ยวยกไปพร้อมกันทีเดียวนะคะ เนาะอุ่นปลาปิ้งปลาย่าง สำหรับเมนูเช้านี้นะคะ ก็ จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เมนูปลานะคะ เช้านี้แค่อุ่นนะคะเนาะเพราะว่ามันสุกแล้วนะคะ แค่อุ่นให้มันร้อนๆหอมๆก็พอ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ